ผู้สื่อข่าวแจ้งเข้ามาว่าสภ.พยุหคีรีฮะไปเจอศพคนถูกฆาตกรรมน่าจะฆ่าจากที่อื่นแล้วห่อเปลถุงนอนเนี่ยฮะเอามาทิ้งหมกเอาไว้ในป่าอ้อยเนื่องจากว่าที่ไปตรวจสอบเนี่ยยังไม่ทราบนะว่าศพนี้เป็นใครแต่เบื้องต้นน่าจะเป็นศพของผู้ชายฮะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ด่วนที่เกิดขึ้นและที่สงสัยว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมเนื่องจากว่าพอตรวจสอบสภาพศพแล้วมือทั้งสองข้างถูกตัดนะฮะคุณผู้ชมแล้วสภาพศพค่อนข้างที่จะเน่าเปื่อยแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า2สัปดาห์จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นไร่อ้อยแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่8ตำบลท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเห็นบอกในสภาพศพคุณผู้ชมนอกจากไปเจอเรื่องของไอ้แขนถูกตัดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไปเจอไอ้เปลอันเนี้ยคุณผู้ชมแล้วลองดูเพจข้อมูลหน่อยมันไปเจอลักษณะก็คือเป็นเปลคล้ายๆถุงนอนน่ะ
ค่ะ
พันห่ออยู่กับศพตอนก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปเก็บศพออกมานะฮะแล้วลักษณะเนี่ยเบื้องต้นกับสภาพศพเองเขาสงสัยว่าน่าจะถูกอุ้มมาจากที่อื่นและเอามาทิ้งหมกเอาไว้ที่ป่าอ้อยตรงจุดนี้ ใกล้ๆศพเนี่ยเห็นบอกว่ายังมีพวกลักษณะก็คือสร้อยคอใช่ไหมเป็นสร้อยพระยังคล้องอยู่สวมใส่เสื้อกล้ามสีแดงกางเกงสีเขียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยเก็บศพนี้ไปก่อนแต่อย่างหนึ่งฮะตอนนี้เองเราไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5บอกว่าศพเป็นผู้ชายนอนคว่ำหน้าอยู่แล้วมันจะมีรอยสักอยู่ด้วยรอยสักเนี่ยอยู่บริเวณขาข้างขวาฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าคนตายเนี่ยเป็นใครแล้วไม่รู้ว่าถูกทำร้ายมาจากไหนด้วยใกล้ศพไปเจอหมวกลักษณะก็คือหมวกอะแดปเตอร์ตกอยู่ใช่ไหมซึ่งเราไปสอบถามตัวผู้ใหญ่บ้านปนัดดาบอกว่าคนเจอศพจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเจ้าของสวนไร่อ้อยตรงจุดนี้ชื่อว่านายบุญยังเขาพาลูกน้องมาทำงานแล้วบังเอิญว่าจะเดินฉี่ฮะ
ค่ะ อืม
พอจะเดินไปฉี่มาเจอว่ามีศพอยู่ตรงนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่บอกว่ามีใครหายไหมในชุมชนอ่ะ
คือตัวของผู้ใหญ่เองอะค่ะเขาก็ประสานไปยังทั้งหมู่บ้านแล้วก็รวมถึงหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะเห็นบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีพบว่ามีการประกาศตามหาบุคคลสูญหายในพื้นที่หรือว่าจุดที่อยู่ใกล้เคียงคือตอนนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นคนพื้นที่อื่นถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วมาทิ้งอำพรางที่นี่เพราะว่าจุดที่พบศพยอมรับเหลือเกินมันเป็นจุดที่เปลี่ยวมากๆค่ะ
เจ้าของไร่อะค่ะเจ้าของไร่อ้อยตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็คือเขาจะพาคนงานไปฉีดยาอ้อย
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอดีไปถึงแล้วเนี่ยเขาปวดฉี่เขาก็เลยจะเดินไปฉี่อะแล้วพอดีเดินไปปุ๊บ
อืม
จะไปกำลังจะฉี่อะแล้วเห็นเท้าของผู้เสียชีวิตนะคะ
เอออืม
แล้วเขาก็ว่าเอ๊ะตอนแรกเขานึกว่าเป็นหมาแต่เขาก็ว่าเอ๊ะทำไมเท้ามันใหญ่จังเลย
ค่ะ อืม
ก็มองไปอีกทีนึงก็ไปเห็นหัว
ค่ะ
ก็เลยมองดูอีกทีนึงก็เอ้าเห็นว่าเป็นศพคนตายอะไม่อะค่ะเพราะว่าตอนนี้อ้อยมันโตแล้วเนาะก็จะนานๆไป
เออ อ๋อ
แต่เขาบอกว่า ช่วงหลังเนี่ยประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ที่เขาไม่ได้เข้าไปนะคะจนถึงวันนี้เราเข้าไปเมื่อตอนเช้า
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตรงนั้นนะถ้าไม่สังเกตเราก็จะไม่เห็นศพหรอก
ค่ะ
แต่พอดีเขาไปฉี่ไง
เออ
ก็เลยไปเห็นก็เขานอนคว่ำหน้านะคะนอนคว่ำหน้าอยู่อะค่ะ
ค่ะ อืม
เราก็เห็นว่าเขานอนคว่ำหน้าแค่นั้นนะคะ
อืม
จนแบบ เขามาพลิกศพตอนบ่ายแล้วเนาะบ่าย 2บ่าย 3อะ เราถึงเห็นว่าเป็นผู้ชายเนาะเป็นผู้ชายแล้วก็มีสักตรงขาขวาเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ มือเขาถูกตัดสองข้างเลย
อ๋ออืม
ค่ะ ข้างขวาเนี่ยตัดประมาณช่วงเนี้ยก่อนถึงศอกแล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยจะตัดประมาณช่วงข้อมือ
ค่ะ
ก็คือไม่มีมือ
อืม อืม
<laughs> แต่ว่าหน้าตาก็คือไม่เห็นแล้วนะ
เออ
กะโหลกมันก็ยังมีหนังหุ้มอยู่ยังแขนขาก็ยังพอมีหนังหุ้มอยู่แต่ตรงช่วงเนี้ยก็คือไม่มีหนังแล้วมีแต่ซี่โครง
เออ
ที่เขาพลิกออกมาแล้วเนาะ
อืม
แต่หน้านี่ก็คือจำไม่ได้หรอกค่ะว่าเป็นใครนะใส่เสื้อกล้ามสีแดงแล้วก็กางเกง เป็นเหมือนกางเกงผ้า ทหารสีเขียวอะเป็นขาสั้น
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็คล้องสร้อยพระ
ค่ะ
อยู่องค์หนึ่งเนาะก็มีอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นหมวกอะค่ะ
ค่ะ
เป็นหมวก แต่ไม่ใช่หมวกแก๊ปมันอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกหมวกอะไร
ใครที่ทราบเบาะแสคนตายมีรอยสัก
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนตายเป็นใครนะฮะแต่น่าจะเป็นผู้ชายแล้วถูกฆ่าห่อเปลมาโยนทิ้งตรงนี้ในชุมชนเขาหาแล้วบอกไม่มีใครเลย
ค่ะ